สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงชะตาประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีเมถุนนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยนะคะเรามาดูก่อนว่ามีดาวย้ายอะไรบ้างเนี่ยนะคะ ในเดือนมกราคมนี้จะมีดาวพุธดาวอาทิตย์ดาวอังคารดาวศุกร์ย้ายนะคะแล้วก็จะโคจรแบบวิปริตด้วยนะคะดาวพุธกับดาวศุกร์เนี่ยนะคะก็จะมีการพักเนี่ยนะคะโดยที่ดาวพุธเนี่ยก็พักอยู่ในราศีมังกรนะคะวันที่หกเนี่ยนะคะถึงวันที่หก เดือนหนึ่งเนี่ยนะคะเดือนมกราแล้วก็ถอยหลังนะคะพักถอยหลังมาถึงราศีธนูเนี่ยนะคะในวันที่สิบสองส่วนดาวศุกร์เนี่ยนะคะ ก็จะมีการพักเนี่ยนะคะตั้งแต่ต้นเดือนเนี่ยแล้วก็อยู่ในราศีมังกรเนี่ยนะคะแล้วก็ถอยหลังมาเนี่ยนะคะแล้วก็มาพักที่ราศีธนูในวันที่สิบเก้าเนี่ยนะคะ เข้าเข้าราศีธนูในวันที่สิบเก้าเดือนหนึ่งนั้นนั่นเองนะคะส่วนดาวอังคารเนี่ยนะคะย้ายเข้าสู่ราศีธนูในวันที่สิบหกมกราและดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีมังกรในวันที่สิบสี่มกรานั่นเองนะคะก็จะมีดาวย้ายอยู่สี่ดวงนั่นเองนะคะสำหรับในเดือนมกราคมคนลัคนาราศีเมถุนเนี่ยนะคะเราก็ดูว่าเขาดวงโดยรวมของเขาเนี่ยเป็นอย่างไรเจ้าชะตาอาจจะมีความรู้สึกยังไม่ค่อยสบายอกสบายใจเท่าที่ควรนะคะเพราะทั้งนี้ทั้งนั้นอาจจะมีความรู้สึกอึดอัดมีความรู้สึก เคร่งเครียดอะไรได้ง่ายหรือว่าเก็บกด อะไร ไม่สบายใจอะไรอยู่ภายในนะคะหรือไม่ก็อาจจะไม่ค่อยสบายได้ด้วยนะคะของคนลัคนาราศีเมถุนเนี่ยนะคะจะต้องทำจิตใจให้ ผ่อนคลายปล่อยวางนะคะบางทีถ้าเรามานึกดูดีๆเนี่ยความเครียดที่เราคิดไปเนี่ยนะคะ บางบางอย่างเนี่ยนะคะก็แก้ไขอะไรไม่ได้ รอเวลาเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะต้องปล่อยนะคะอาจจะต้องปล่อยแล้วก็ ไปโฟกัสเรื่องอื่นไปอะไรเงี้ยนะคะก็ต้องพยายามทำใจตรงจุดนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูการเงินกันนะคะว่าการเงินเขาเป็นอย่างไร การเงินของคนลัคนาราศีเมถุนเนี่ยนะคะครึ่งเดือนแรกเนี่ยนะคะอาจจะไม่ค่อยดีเท่าที่ควร นะคะ ครึ่งเดือนแรกอาจจะไม่ค่อยดีเพราะว่าเราดูดาวศุกร์เนี่ยนะคะดาวศุกร์เนี่ยอยู่กับดาวเสาร์เนี่ยนะคะมันอาจจะมีความรู้สึกว่าเอออึดอัดมีช่องทางรายจ่ายมีอะไร มากอยู่นะคะอ่า หรือไม่ก็เหมือนกับไม่ได้ใช้จ่ายเงิน ในสิ่งที่ตัวเองต้องการเท่าที่ควรเราอาจจะต้องไปจ่ายเงินเพื่อคนอื่นนะคะมันก็เลยทำให้เรามีความเบื่อมีความเซ็งมีความเครียดเนี่ยนะคะหรือว่าจ่ายแบบไม่เต็มใจอย่างเงี้ยนะคะแต่พอหลังวันที่สิบเก้าเนี่ยนะคะดาวศุกร์เนี่ยนะคะก็ พักเนี่ยนะคะก็เรียกว่าพักเข้าสู่ราศีธนูเนี่ยนะคะก็ถอยหลังมาที่ราศีธนูแล้วเนี่ย ก็จะส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ยความกดดันเรื่องการเงินเนี่ยมันเหมือนคลี่คลายขึ้นนะคะคลี่คลายขึ้นแล้วก็เหมือนดีขึ้น แต่ก็ ระดับหนึ่งนะคะ ดีขึ้นระดับหนึ่งความความความที่มีความไม่สบายอกไม่สบายใจอะไรมันก็ผ่อนคลายขึ้นแล้วก็อาจจะทำให้ มีแนวคิด เกี่ยวกับรายได้รายจ่ายอะไรจัดแจง เป็นระบบระเบียบขึ้นนะคะ บริหารเรื่องการเงินดีขึ้นนั่นเองนะคะในช่วง หลังวันที่สิบเก้าไปนะคะ อันนี้เรื่องการเงิน ส่วนเรื่องการงานการงานนี้ดูดาวเจ้าเรือนกัมมะเนี่ยนะคะกัมมะ เจ็ด เจ็ด แปด เก้า สิบอ่ากัมมะเนี่ยไปอยู่ในเรือนสุภะเพราะฉะนั้นงานเนี่ยสำเร็จแน่นอนนะคะใครใครคิดหวังทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องงานรอคอยเรื่องงานเกิดความสำเร็จงานดีให้ผลดีเนี่ยนะคะทำให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าดีนะคะคนลัคนาราศีเมถุนนี่การงานดีนะคะเพราะว่าดาวเจ้าเรือนการงานเนี่ยเข้าไปอยู่ในเรือนสุภะ เกิดความสำเร็จ นะคะ ทีนี้ เรื่องการที่เราเห็นว่าจะสำเร็จดีมากน้อยแค่ไหนก็อาจจะต้องดูดาวตนุลักษ์ด้วยนะคะถ้าดาวตนุลักษ์ย้ายนะคะเพราะว่า ดาวตนุลักษ์ของเราเนี่ยยังอยู่ในราศีมังกรเนี่ยนะคะเป็นเรือนมรณะเนี่ยอาจจะได้ไม่เต็มที่แต่พอดาวพุธย้ายเนี่ยนะคะดาวพุธย้ายเข้าสู่ราศีธนูเนี่ยถอยหลังมาราศีธนูถึงแม้จะได้เป็นมาตรฐานเป็นประเนี่ยนะคะ แต่ความอึดอัดความเคร่งเครียดความอะไรมันก็จะลดลง นะคะอาจจะลดลงความสบายอกสบายใจก็มีบ้างแต่ความไม่แน่นอนยังมีนะคะก็คือ อความที่เราเหมือนเดี๋ยวมีไฟบ้างไม่มีไฟบ้างเนี่ยมันจะกลายเป็นแบบนั้นแต่ถ้าถามว่าเกิดความสำเร็จความ ก้าวหน้าได้ดีอยู่ไหม มันจะเป็นโอกาสที่ดีขึ้นนะคะในช่วงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย หลังวันที่สิบสองไปเนี่ยนะคะมันก็ เป็นจังหวะที่คุณน่ะความอึดอัดความไม่สบายใจคุณน่ะลดลงแล้วก็พยายามเติมไฟให้ตัวเองหน่อยไม่ใช่ว่าลดลงตรงนี้แล้วก็ผ่อนคลายแล้วไม่ทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องงานที่ให้มันดีขึ้นหรือพัฒนาขึ้นนะคะก็ให้โฟกัสเรื่องงานต่อไปแล้วก็จะเกิดความสำเร็จค่ะจะเกิด ความก้าวหน้าอย่างดีเลยถ้าคุณมุมานะต่ออย่างดีนะคะ ส่วนคนที่ทำงานประจำก็เป็นช่วงที่ ช่วงนั้นอุปสรรคเกี่ยวกับปัญหาเรื่องงานของคุณเนี่ยจะลดลงไปเยอะแล้วนะคะสำหรับ หลังวันที่สิบสองไปนะคะเพราะฉะนั้นก็ลองดู ในด้านความรักเนี่ยนะคะความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ เราก็ดูสำหรับคนโสดเนี่ยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่าคนโสดเนี่ยนะคะก็ยังเป็นจังหวะชีวิตที่อ่า เหมือนยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ยนะคะแต่ว่าเนี่ยนะคะแต่ว่าเมื่อดาวศุกร์ย้ายเนี่ยนะคะดาวศุกร์จะย้ายวันที่สิบเก้าเนี่ยนะคะ ตอนช่วงจังหวะนั้นเนี่ยคนโสดจะเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ เหมือนเราคาดหวังอะไรเกี่ยวกับความรักก็ ช่วงนั้นน่ะหลังสิบเก้าไปความรักจะเริ่มดีลงตัว เกิดความสำเร็จ เกิด เหมือนกับว่าคุยกันและเข้าใจกันมากขึ้นนะคะแล้วส่วนเรื่องคนมีคู่แล้วคนมีคู่แล้วก็เหมือนกันนะคะแต่ว่าคนมีคู่แล้วเนี่ยดาวศุกร์เล็งนะคะก็อาจจะเป็นพินทุบาทอยู่ก็อาจจะมีความทุกข์ผสมเหมือนกันนะคะทุกข์ผสมก็ อาจจะมีความไม่เข้าอกเข้าใจกันบ้างนะคะบางทีรักกันมาก เกินไปก็จะเกิดความที่ เขาเรียกว่าคิดมาก หรือมีความ มีความไม่ลงตัวอะไรบางอย่างอยู่นะคะก็มีความเครียดความอะไรถึงแม้จะเป็นดาวแห่งความรักแต่มันก็เป็นรักที่ผสมความเจ็บเหมือนกันนะคะสุขเล็งนะคะเพราะฉะนั้น คนที่มีคู่แล้วต้องระมัดระวังหน่อยนะคะระมัดระวังการใช้วาจาการใช้คำพูดด้วยนะคะเพราะว่าดาวพุธเนี่ยอยู่มรณะเนี่ยนะคะแต่ว่า ดาวพุธย้ายช่วงดาวศุกร์ย้ายมาดีดาวพุธก็ย้ายละก็ยังถือว่าดีหน่อยนะคะแต่ว่าพุธก็ยังเป็นประเนี่ยนะคะก็ต้องระวังเรื่องวาจาอยู่นะคะแล้วก็ ระวังเรื่องความคิดอ่านเราด้วยนะคะบางทีเราคิดอะไรแล้วก็คิดมากเกินไปก็จะทำให้ เกิดปัญหาได้นะคะอันนี้ก็ต้องเป็นจุดที่ระวังเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะของคนลัคนาราศีเมถุนเนี่ยนะคะ โดยรวมแล้วเนี่ยนะคะก็สรุปก็คือการงานเด่นนะคะการงานเด่น การเงิน ก็จะดีขึ้น ในหลังวันที่สิบเก้าไปนะคะความรัก ให้ระมัดระวังการขัดแย้งความ คิดมากเกินไปสำหรับคนมีคู่ส่วนคนที่ เป็นเป็นโสดยังไม่ได้แต่งงานหรือว่าเกี่ยวกับคนที่เข้ามาใหม่ๆก็ หลังวันที่สิบเก้าไปเนี่ยความรักก็จะเริ่มดีขึ้นนะคะดีขึ้นก็ลองดูว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะสำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วคลิปของคนลัคนาราศีเมถุนนะคะก็หวังให้ว่าทุกท่านคงจะมีความสุขในการใช้ชีวิตนะคะอย่าประมาท มีสตินะคะในการกระทำอะไรทุกอย่างอย่าลืมไหว้พระสวดมนต์เจริญภาวนากันนะคะและทุกท่านจะมีความสุขความรู้สึกปลอดภัยกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ